เพลงนี้ขอมอบให้ผู้สูงอายุนะคะขอให้ท่านมีความสุขนะคะร้องตามวิภากุลจิตอาสาสูงวัยนะคะ ไม่ต้องมีลูกคอก็ได้ค่ะเราร้องแบบ แบบตัวของเราเองนะคะ โอ้ น้ำคำผู้ชายนี่เอ๋ยนิสัยเจ้าชู้เสียเคยเที่ยวชมเชยลิ้นลมจังหวาน ขอขอบคุณ ที่พี่ว่ารักตามพลาน น้องฟังคำพี่เสกสรร ฝากสำคัญน้องยังหวั่นใจ ฟัง น้ำคำที่ว่าไม่ลืม องุ่นว่าหวานดูดดื่มพี่ไม่ลืมสามพรานนั้นจริงแค่ไหน อยู่ใกล้สามพรานพี่ลือช่างหวานเหลือใจ หากแม้ได้พบที่ใหม่คงทิ้งให้สามพรานล้ำซึ้ง นครชัยศรี เขามีส้มโอแสนหวาน ทำสาวงามสะคลานข้าวสารก็ขาวเป็นหนึ่ง สักวันหลอกนา น้องว่าพี่คงติดตรึง ส้มโอก็คงหวานซึ้ง ลงเฝ้าคะนึงจะลืมสามพราน ฟังน้ำคำที่พร่ำเฉลย จะไม่ขอลืมเลยพี่เฉลยน้ำคำจำนั้น หากจริงจากใจ ของพี่ที่รักตามพราน น้องนี้ก็ขอหลักมั่นเชื่อมสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ขอให้ผู้สูงอายุ รุ่นพี่และรุ่นน้องวิภากุลนะคะมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความสุขนะคะอย่าไปสนใจการบ้านการเมืองอะไรนะคะรักษาสุขภาพของเรานะคะเพื่อเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานของเรานานๆนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ นครชัยศรี เขามีส้มโอแสนหวาน ตามสาวงามสะกรานข้าวสารก็ขาวเป็นหนึ่ง สักวันหลอกนา น้องว่าพี่คงติดตรึง ส้มโอก็คงหวานซึ้งลงเฝ้าคะนึงจะลืมสามพราน ฟังน้ำคำที่พร่ำเฉลย จะไม่ขอลืมเลยพี่เฉลยน้ำคำจำนาน หากจริงจากใจ ของพี่ที่รักสามพราน น้องนี้ก็ขอหลักมั่นเชื่อมสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ต้องขออภัยนะคะวิภากุลเป็นคนแพ้อากาศนะคะเสียงบางทีมันไม่สุดนะคะเสียงมันขาดนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ